มาต่อกันที่อุบลราชธานีมีโดรนเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามีคนตาดีนะคะเห็นว่ามีโดรนบินวนๆอยู่ใกล้ๆกับค่ายทหารพอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจไปดูบางช่วงบางตอนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขารู้ค่ะว่าโดรนลำนี้มาจากไหน นี่ไงมาจากคนนี้ค่ะ
อ้าว
จับได้แล้วทำไมต้องมาบินใกล้ๆแถวๆค่ายทหารล่ะ
เออทำไมล่ะ
โอ้
แล้วอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางทหารสังกัดมณฑลบกที่ 22 สามารถจับกุมตัวนายสุรศักดิ์หรือว่านายเจอายุ 50 ปีได้เป็นคนขับรถแท็กซี่ค่ะคันนี้เลยสีน้ำเงินเหลืองค่ะพร้อมกับของกลางก็คืออุปกรณ์บินโดรนควบคุม 1 ชุดเขาบอกว่าหลังจากที่ได้มีการบังคับโดรนขึ้นบินเนี่ยในระยะ 2 เมตรแล้วอยู่ใกล้ๆกับค่ายทหารในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแล้วช่วงเวลาที่มาบินก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเช้ามืดค่ะ
อืม
12 ธันวาคมตอนแรกเนี่ยก็คาดว่านายเจ ได้รับเงินมาจากใครหรือเปล่ามาสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่หรือเปล่าค่ะก็เลยต้องมีการควบคุมตัวไว้แล้วก็เอาตัวไปสอบปากคำที่สภ.วารินชำราบสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวนายเจเขาอ้างว่าอ๋อผมมาเพิ่งซื้อมาใหม่ก็เลยอยากจะเอามาลองบินเล่นดูแต่ว่าไม่ทราบว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นบริเวณที่ห้ามบินโดรน
อืม อืม
เห็นว่ามันโล่งๆดีก็เลยเอามาทดสอบค่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าช่วงนี้เขามีมาตรการเข้มงวดด้านความมั่นคงก็คือการห้ามบินโดรนในพื้นที่
ครับ
อันนี้คือคำอ้างของนายเจนะคะเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจสภ.วารินชำราบค่ะก็ได้มีการเปิดเผยกับฝ่ายความมั่นคงว่าจากการสอบปากคำจากการค้นข้อมูลโทรศัพท์มือถือไม่พบว่านายเจมีเจตนาในการสอดแนมทางทหารให้กับฝ่ายใดน่าจะเป็นจริงตามที่เขาพูดนั่นแหละนะคะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าได้มีการสอบปากคำอย่างเข้มงวดแล้วแต่ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายทราบไว้ว่าการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการแบบนี้ก็คือประกันตัวได้ก็จริง
อืม
แล้วก็ให้รู้ไว้นะตรงนี้ว่าไม่สามารถที่จะบินโดรนได้เพราะว่าในตอนนี้นะคะก็ยังถือว่ามีความผิดต่อกฎหมายอยู่ค่ะ
แล้วอยู่ในช่วงสถานการณ์อ่อนไหวด้วยนะครับซึ่งเรื่องที่คุณเจเขาทำเนี่ยล่าสุดนั้นคุณพ่อเพิ่งจะทราบข่าวพ่อเองก็ตกใจนะพ่อบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับลูกชายมาสักระยะนึงนะเพราะเขาเข้ามาทำงานในเมืองแต่คุณพ่อบอกว่ารู้ข่าวแล้วก็ตกใจก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับลูกชายลูกชายยอมรับว่าไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นเขตห้ามบินฟังจากคุณพ่อของคนก่อเหตุหน่อยครับ
ใช่ อ๋อเหรอ ค่ะ
ผมก็เลยโทรไปถามเจ้าโตเพิ่น มันเป็นจังไดล่ะเจ๊ว่าซั่น โอ้ยมันเป็นซี่ล่ะพ่อเอ้ยว่าซั่นเป็นหยังจะไปเห็นอยู่หั่นว่าซั่นผมมาส่ง แขกอยู่ค่ายทหารว่าซั่น กำลังสิออกมาแขกก็ว่าถ่ายแล้วจะเข้าว่าซั่นก็เลยนั่งลงเล่นอยู่หั่นว่าซั่นก็แค่นั้นมันว่าซั่น
ลูกชายคุณพ่อเนี่ยคือไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาห้ามบิน
เขาก็ไม่รู้หรอก
คิดว่า ลูกชายเนี่ยได้ติดต่อกับ คนต่างประเทศไหม ไม่คิดเนาะ
ไม่ทราบเลยครับไม่คิด
ไม่ทราบ
คงจะเป็นอย่างนั้นบ่มันคนใจ มันโง่หน่อย
ก็เป็นคนซื่อๆเนาะ
ครับคนซื่อๆเชื่อคนง่ายไม่รู้จะพูดยังไงก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่เขา
ก็คือให้เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติตาม
ถ้ามันเป็นจริงก็ แล้วไปเลย
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการเลยคุณพ่อบอกฮะคุณพ่อสมบูรณ์ชาบุตรนะครับเป็นคุณพ่อของคุณเจคนก่อเหตุเอาโดรนขึ้นบินนี่แหละคุณพ่อบอกว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกับลูกชายหรอกนานๆคุยกันทีมาทราบข่าวอีกทีนึงก็เนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วเลยโทรศัพท์ไปสอบถามลูกชายเขาก็ยอมรับกับพ่อแหละว่าเขาเนี่ยไปบินในเขตห้ามบินจริงๆแต่ว่าเป็นการเอาโดรนขึ้นบินระหว่างรอผู้โดยสารเพราะว่าซื้อมาใหม่ไงอยากจะลองของนะครับไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นพื้นที่ห้ามบินขอให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะ
ค่ะ
ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่บ้านเกิดเขาเนี่ยก็ให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวของเจที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาออกจากหมู่บ้านไปทำงานอยู่ในเมืองออกไปนานและไม่ค่อยได้ติดต่อกลับเข้าไปกับคนในชุมชนก็เลยไม่รู้ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นมาอย่างไงมารู้อีกทีกลายเป็นข่าวแบบนี้ชาวบ้านก็
ค่ะ
ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เพราะว่าไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแต่ก็ตกใจกับข่าวคราวที่เกิดขึ้นครับ
อืม
ค่ะ เป็นใครก็ตกใจเหมือนกันนะ
อืม
แล้วพื้นที่ตรงนั้นพอจะอ้างว่าไม่ทราบว่าไม่ใช่พื้นที่เขตการบินน่ะมันดูฟังไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่อ่ะ
เออ